สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาย้ายแอป K PLUS นะครับจากเครื่องเก่านะครับคือเครื่องนี้นะครับแอป K PLUS ก็คือแอปนี้นะฮะเราจะย้ายไปเครื่องใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เดิมหรือเบอร์ใหม่นะครับ ถ้าเป็นเบอร์เดิมนะครับเราก็ต้องเอาซิมของเครื่องนี้นะครับมาใส่เครื่องนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าเบอร์ใหม่ก็อยู่ในเครื่องใหม่อยู่แล้วใช่ไหมครับอย่างแรกเลยนะครับเราโหลดแอป K PLUS มานะครับเดี๋ยวผมอัปเดตอีกนิดหนึ่งนะครับตั้งแต่วันที่ 17 เมษายน 2568 นะแต่ก่อนนะฮะถ้าเราจะเปลี่ยนเบอร์นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนในระบบได้เลยนะฮะเราจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะครับเราก็เอาซิมของเครื่องใหม่มาใส่ในนี้ก่อนนะฮะมันจะมีเมนูอยู่นะครับว่าเราสามารถจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่ได้เลยนะครับในระบบโดยที่ไม่ต้องไปยืนยันตัวที่ตู้นะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับหลังจากวันที่ 17 เมษายน 2568 นะฮะเราจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะเราต้องไปลบแอปพลิเคชัน K PLUS นะครับแล้วก็โหลดมาใหม่นะครับแล้วก็เข้าไปทำรายการใหม่นะแต่คลิปนี้นะครับเราจะย้ายแอปพลิเคชันจากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่และเบอร์ใหม่ด้วยนะครับหรือเบอร์เก่าก็ได้นะแต่ซิมนั้นนะครับเราต้องมาใส่ที่เครื่องใหม่แล้วนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับเราต้องโหลดแอปพลิเคชัน K PLUS มาที่เครื่องใหม่แล้วนะครับอันนี้เครื่องเก่าเราเอาออกไปก่อนนะครับเราเข้าไปเลยนะครับแอป K PLUS นะฮะ เราก็ทำการอนุญาตเขานะครับ อนุญาตนะครับ อนุญาตนะครับ นี่นะครับเขาบอกว่ากรุณากรอกข้อมูลนะครับเบอร์โทรศัพท์นะฮะเบอร์ที่ต้องการใช้กับ K PLUS นะฮะเรากรอกเบอร์ใหม่ไปเลยนะหรือใครเบอร์เก่าก็กรอกเบอร์เก่าไปนะครับ หลังจากนั้นกดต่อไปเลย เขาส่งเลข OTP มาให้แล้วนะครับเราต้องมาระบุตรงนี้นะครับ เราใส่ OTP แล้วเรากดต่อไปเลยนะครับ กดต่อไปอีกนะครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับเราก็กดต่อไปนะครับ กดต่อไป กดต่อไป ต่อไป หลังจากนั้นเรามาตรงนี้นะครับสมัคร K PLUS นะครับ หลังจากนั้นนะครับเรากรอกเลขบัตรประชาชนนะครับแล้วก็เลือกวันเกิดนะครับ หลังจากที่เรากรอกเลขบัตรประชาชนและวันเกิดของเราแล้วนะครับ เราก็ไปต่อเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับตรงนี้เขามีให้เลือกนะครับเข้าใช้งานโดยใช้ K PLUS นะโดยใช้หมายเลขและบัตรประชาชนนะครับหรือว่าสมัครผ่านสาขาโดยใช้บัญชีของธนาคารกสิกรนะฮะผมเข้าใช้ K PLUS นะครับโดยหมายเลขบัญชีและบัตรประชาชนแล้วกันนะครับเราเข้าไปเลยนะฮะ หมายเลขบัตรประชาชนนี้นะครับและเรากรอกเลขบัญชี สมมุติว่าเรามีบัญชีกับธนาคารกสิกรหลายบัญชีนะเราเลือกบัญชีมาสักหนึ่งบัญชีนะครับกรอกตรงนี้นะครับหมายเลขบัตรประชาชนนี้เขากรอกให้เราอัตโนมัติแล้วนะครับเพราะเราได้กรอกไปเมื่อตะกี้แล้วนะฮะและที่เราต้องกรอกนะฮะเราเลือกมาหนึ่งบัญชีนะครับของธนาคารกสิกรนะครับหลังจากที่เรากรอกแล้วนะครับ เราก็ต่อไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าพบการเปลี่ยนแปลงนะฮะคุณมีการเปลี่ยนแปลงเครื่องและหมายเลขโทรศัพท์การใช้ K PLUS นะฮะซึ่งเดิมนะครับทีนี้นะครับแต่เบอร์ใหม่นะครับนี่นะเบอร์ใหม่ซิมใหม่เราต้องอยู่ในเครื่องนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเรากดต่อไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าย้ายข้อมูล K PLUS นะฮะเราก็ตกลงนะฮะ เห็นไหมครับขั้นตอนนะฮะที่จะต้องทำต่อไปก็คือการ diff chip นะฮะก็คือการไปยืนยันตัวด้วยบัตรประชาชนที่ตู้ ATM ตู้ที่มีสัญลักษณ์ K Check ID นะฮะเพราะบางตู้ไม่มีนะผมลองกดดำเนินการต่อนะฮะนี่นะครับเขาบอกว่าต้องนำบัตรประชาชนไปยืนยันที่ตู้ที่มีสัญลักษณ์ K Check ID นี้นะครับ กรุณายืนยันภายในวันที่ 6 มิถุนายนนะครับวันนี้ 22 พฤษภานะครับก็ประมาณ 15 วันนะครับพอเราไปยืนยันแล้วนะครับเราก็มากดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอไปยืนยันก่อนนะครับ ผมได้ไปยืนยันตัวด้วยบัตรประชาชนที่ตู้มาแล้วนะครับทำไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับการยืนยันตัวที่ตู้ ATM นะครับ หลังจากนั้นเรามาทำขั้นตอนต่อไปเลยนะครับว่านะถ้าเกิดว่าเราใช้เบอร์เก่าแล้วเอามาใส่ในเครื่องใหม่นะเราอาจจะไม่ต้องไปยืนยันตัวที่ตู้ก็ได้นะแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่อันนี้ผมใช้เครื่องใหม่และเบอร์ใหม่นะครับเราเลยต้องไปยืนยันตัวใหม่นะครับ เราเข้าไปที่ แอป K PLUS เพื่อทำรายการต่อเลยนะฮะ เห็นไหมครับระบบเขารู้นะครับว่าเราได้ไปยืนยันที่ตู้ ATM แล้วนะครับต่อไปนะครับยืนยันรหัสผ่าน K PLUS ก็คือรหัสเดิมของเรานะครับที่เราใช้เครื่องเก่านะฮะ เราดำเนินการต่อเลยนะครับ ใส่รหัสผ่านแอป K PLUS เดิมของเราไปนะครับ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเปลี่ยนเครื่องและเบอร์โทรที่ใช้ K PLUS แล้วนะครับเราก็ยินยอมเลยนะครับ ต่อไปเราต้องสแกนใบหน้านะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะ ตรงนี้เขาบอกว่าสแกนใบหน้าสำเร็จแล้วนะครับการสแกนใบหน้ามีให้อ้าปากกว้างนะครับกระพริบตาหันซ้ายหันขวานะครับแล้วก็ดำเนินการต่อเลยนะครับ หลังจากนั้นเราเข้าสู่ระบบ K PLUS นะฮะ ตรงนี้เราดำเนินการต่อเลยนะครับ เข้าสู่ระบบ K PLUS นะฮะแล้วบัญชีของเรานะครับ K PLUS เขาก็มาให้ครบทุกบัญชีนะที่เราได้ตั้งไว้ใน K PLUS นะไม่ว่าจะบัตรเครดิตนะครับแล้วก็บัญชีออมทรัพย์ผมส่งบัญชีนะฮะเขาก็มาให้ครบแล้วนะครับแต่การโหลดมาใหม่ครั้งนี้นะครับเหมือนกับเขาลบธีมเราไปนะครับผมเคยตั้งธีมไว้สวยงามนะครับเขาลบกลายเป็นสีพื้นฐานใหม่นะครับก็คือสีเริ่มแรกนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะใส่พื้นหลังของเราให้เป็นสีสันสวยงามนะเราต้องมาตั้งใหม่นะครับต่อไปนะครับแอป K PLUS ของเราก็ผูกกับเบอร์ใหม่และเราใช้เครื่องใหม่แล้วนะครับคลิปนี้นะครับเราย้ายไปเครื่องใหม่นะครับไม่ว่าจะใช้เบอร์เดิมหรือว่าเบอร์ใหม่นะครับวิธีการทำเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นเบอร์ใหม่นะฮะเราอาจจะต้องไปยืนยันตัวที่ตู้อีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเบอร์เก่าผมคาดว่าไม่ต้องไปยืนยันนะครับที่สำคัญก็คือซิมนั้นนะครับต้องมาอยู่ในเครื่องใหม่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นซิมเก่าหรือซิมใหม่นะไม่ว่าจะเป็น eSIM หรือซิมธรรมดานะเราต้องมาย้ายมาเครื่องใหม่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
กล้องวงจรปิดของเสี่ยมี่นะครับรุ่นนี้ C400 นะครับใช้ดีนะครับผมใช้มา 2 ปีแล้วนะครับก็ไม่เสียนะครับแล้วก็ภาพก็คมชัดเราสามารถที่จะดูในมือถือได้นะเพราะเขามีแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะครับปกตินะครับสายข้างหลังนี้นะครับผมก็จะเสียบกับปลั๊กโดยตรงนะฮะแต่ตอนนี้ผมก็มาใช้สำรองไฟนะครับเพราะไฟจะตกบ่อยนะฮะอันนี้พอเรามีเครื่องสำรองไฟนะครับเราก็ไฟไม่ตกนะเดี๋ยวผมจะติดสินค้านี้ไว้นะฮะเราสามารถที่จะซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับ